สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาด่ารถพ่วงกันนะคะ
อย่าด่าคนที่ไม่ใช่รถพ่วง ต้องด่าคนไม่ใช่รถพ่วง
หรอ เธออะก็รู้นะ ว่าฉันอะกำลังด่ารถ
มีขี้มูกใกล้ๆ ด้วย
ถ้าคุณด่าฉัน ฉันก็จะขี้มูกโป่งนะคะ ถ้าคุณน่ะไม่เชื่อฉัน ฉันก็จะ
จมูกเขา
ขี้จมูกเหรอ ถ้าคุณน่ะไม่ด่าฉัน ฉันก็จะตีคุณ เนี่ยรถอ้อยเนี่ย โอ๊ย วันนี้เราจะมาด่ารถพ่วงนะคะ ที่มันเหม็นมาก อ้อยที่มันเหม็นมากนะคะ ที่เราอ่ะจะใช้งานไม่ได้ค่ะ ที่เราอ่ะจะใช้งานไม่ได้ค่ะ เร็วแหละ
ปากระดักกระจาโตดา ปากระดักกดจาโตดา ปากระดักโกจาดีดา ปากระดักกดจาดีดา ปากระดักโดกาชิมา
ตูบาแอโรดียา เราเจ๊แค่ว่าเราไม่มีใคร เขาเลิกงานกันหมดแล้วเหรอ รถพ่อหรือเปล่าอ่ะ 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 เย้ เด็กขี้เหม็น
หยุดได้แล้ว หยุดได้แล้ว